สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรายการของผมที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ถ้าคุณได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะผมไม่รู้โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น ของตัวเองนะครับ นี่ก็ไม่ใช่เซิร์ฟของตัวเองหรอกครับ เซิร์ฟทั่วๆไปนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าใครได้ยินผมก็ ก็ดีนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เพื่อฆ่าคนนะเอ้ยอย่ายิงถัง ยิงถังทำเพื่อเนี่ย อืม เป็นใช่ไหมยิงถังเนี่ย อืม เนอะตายได้ไงอ่ะ โอ้ย ยิงแม่งเลย ทีนี้มันก็เล่นง่ายๆนะครับเดี๋ยวเขาจะสอนถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมจะ ผมจะ สอนคลิปหน้ากันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใคร ถ้าใครอยากเพิ่มเพิ่มผมก็ที่เฟซนะครับ เฟซของผมก็ชื่อสุกรดาวอินครับ ฝึกสารานะครับ สารา เดี๋ยวผมก็เจอครับ ไม่ไหวแล้ว โอเค เริ่มนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ จะมาอะไรนะ แป๊บนึงครับ อะไรนะ เอ้าเอ้า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็จบคลิปเดี๋ยวผมก็จะไม่บอกครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ ไปแดก อืม เป็นเป็ดไปแดกอีก อืม แม่น ไม่ผมไม่ได้ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมไม่โดนหรอกกูไม่เป็นโดนหรอกกู เออไปแดก มึงด้วยเอ้า เฮ้ย กูจะไม่ยอมตาย จะไม่ยอมตายเว้ย เอือแพ้เลยครับ โอเค ก็แค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกการนึงกันนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ ไปละ โอเคนะครับ อืม อืมไปเด็ก ผมก็อยากพูดกับผมดิ อุ้ยอุ้ยเจ็บ ว่าแพ้ของผม นะครับ โอเคครับ อืมเกิดตรงนั้นก็ อืม อืมก็ครับ สักคนโหดผมยังสู้ได้เลย นะฮะ คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายนะ ไปไหนอีกอ่ะ ถ้าคลิปไหนไม่สนุกก็ ด่าผมก็ได้นะ ผมไม่ถือของครับ ครับผมครับอิงตื่นยังครับ อืม อืม อีอีตายทันที เกิดใหม่นะ ได้ไม่ต้องเป็นลูกหลาน ทำไมเขา ชนะ ขนาดเขากากนะ ดูเขาใช้ปืนผมใช้ปืน กากมาก ปืนในของผมเวลที่สิบหกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ